สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมอง
นั่งเด้อนั่งเด้อ
เยี่ยม
สุบอน
อืม
พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
เด้อเด้อเด้อ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ก้อยกะปอม ปิ่งตับ
เลยจะมาส่งบักแต้นมาเป็นเมื่อ
บอม
เมื่อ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 
ไข่มดแดง
นี่
เออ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 แตนแตนแตนนั่นนะ
ส้มผัก เออกินโลดกินโลดบังคับนะกินโลดถูหญ้านะแม่ ถูหญ้าก่อน
ห้องทับโลก
ถูหญ้าก่อน
สบายดีพี่น้อง
ถูหญ้า ไปนั่งทางอีพ่อผู้บังคับนะ
มันแกะจุกออกจังหน่อยให้มัน
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
ใส่
ยังบ่อิ่มอยู่ ยังบ่ ฮะ ยังบ่อิ่มอยู่บ่ โอเค
อืม
เนี่ยนี่ปิ้งปลานี่ นี่
บิ๊กบาบะ
อืมปิ้งปลา
ปิ้งปลาน่ะเละ
ทำนี่มั่มบ่
หม่ำบ่
งำ
หม่ำกับหยัง
ทางปิ้งปลาเนี่ย
ฮะ
อืม อืมปิ้งปลาเนาะนั่นคือหากลางออกไป
ไข่มดแดงกับบริก่อยเด้
เอา
อืม
โอ้ยแซ่บได้เลยสิมึงนะ
หม่ำซะก่อนลูก
ทำมึงก็นะ
ดูเลยดู
เออ นั่น
งาม
แซ่บบ่
อืม
อืม
แซ่บบ่ ฮะ แซ่บ เนี่ยนี่สมพัก
อืมออกอืมอืม
บ่ได้บอกมึงบอกหญ้าพุ่น
อืม
ที่บอกมึงเฮ็ดหยัง
อืม
กินกับปิ้งปลานั่นมึงนั่น แซ่บบ่
อืม
กินละเมื่อบ่
อืม
หรือนอน
หนึ่ง
นอนบ่เมื่อโลด ให้อีผัวมาส่งโลด สอ
อืม
สอ
ลืมบอกให้เอากระทานออกมา
อืม
อ๋อออกจากออก
แซ่บบ่ ตีปากใด
อ่ะ อืมแก้มเด้
เบิดแล้ว
อ่ะ
นี่นะนี่
อ่ะอ่ะ อืม
เอาในตีนมัน
กินมัน
เบิ่งเบิ่ง เออน้ำกับก็ อืม อันนั้นเป็นครับ
สมพังนี่ คือสมเลย ก็มันย่างกับมันได้ก่อน
อืม
กินแล้ว
นั่งนั่งดีนะ เดี๋ยวดึงออกมากระโดดนะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อืม กินผักบ่
ผัก
อืม
ให้สิกินผักนะ
กินผัก
ไผสิกินน่ะ
มาแทน
กิน
ไผสิกินผักน่ะ
ไก่
หืม
ไข่
ใคร โอ้ย
เอามา
บอกอยู่นะมีข้าวมีกี่
อิ่มเลย
กินตับหมู
ครับนั่นครับบุกินนะ
หมูบะ
เออหมู
อืม
หมูบะ
อืม
อืม
แซ่บบ่ หึ
หมูบะ
เออหมู
นี่ นี่
หยัง
นี่เด่น
ออกมาเถอะหาแล้วหาแล้ว
มึงสินอนน้ำพ่อบ่คือสิมานอนน้ำอีชอน
พัน
อืม
อย่าเฮ็ด
อย่าเยอะอย่าเยอะ นั่งดูนั่ง
นอน นอน
นอนใช้ก็นอนโลด
หง
อ่ะนอนเทิงนั่นแหละ
นอนน้ำปิดเด้อ เขาปิดเด้อ
นอนเรียบบ่
มันแล้วปิ้งปลาเอาแล้ว
กินกินกิน
อันนี้สุด
อืม มันเจ้ามันเป็นอย่างนั้น
ฮะ
นึกอันนั้นอยู่วะมือกินอยู่
อืมอืม
และละเมื่อเด้อ
อืม อืม
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
มามาเปลืองน้ำมาซื้อเออก็เปลืองเขาก็บ่แค้นถึงเนาะ นั่นเหรอ
เปลืองเขาอยู่
อืม
บ่ได้กินบ่เขานี่
กิน
กิน
นาง
กินผัดคือว่าบ่เปลืองซะ
เอามายังเลยยังเลย
เบิ่ง ลืมบ่
หึ
ลืม
เอออิ่มอิ่ม
ลืมบ่
อืมอืมอืม
พัก
เปลือง
กิน
อืม
มากบ่
อืมมัม
อ่ะ
อืม มาสิกิน มาเจ้าบ่กิน
อืม
เขากินแล้วเจ้าบ่กิน บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด มันเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
มากินหรอกนะ มันไม่ใช่กินแน่
เผ็ดเผ็ด
อืม
เผ็ดเผ็ดอย่าเห็ดแต่หญ้ายังบอกกิน
แบบ นะ
อืม
บ่กินนะเผ็ด
กิน ตา
อืม
เงินนับ ตา
เดี๋ยวเอามานั่งให้
นัง นังนัง
อืมอืม
นัง
เก่าเก่า
อ้าว
อืม ห้องที่หลัง
อันนี้อ่ะ
อืมอืม
กินปองใส่ปองกู
อืมว่าบ่
เออ บอกกินพักหักถือพักจะโหลจะโหล โอ้ย อีเหม็นสะ น่ะน่ะ
อืมอืม
นี่
มันกินกับแต่ข้าวพอมึง
ก้างให้พอเอาให้
อืม
มัมมัม
อืม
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 แซ่บบ่ ฮะ
อืม
สบายดีปลาลุงใช่ไหม
ลุง
อืม
ขี้ดื้อ
จื้อ
ทำนั่นแหละ
จู
ทำดื้อบ่
อืม
มัมมัมดิมัมดิ เดี๋ยวเรื่องทำดี
ทำน่ะดื้อเผากินแล้วเผาเมื่อดื้อน่ะ ผักปาก
มายามมื้อเช้าของเขาอืม มาเขาเดี๋ยวเอาเมื่อเลย โอ้ย แต่กินไม่ได้หรอก
เรียนมานั่งสิ
ฮะ
มานั่งสิ
หนึ่ง อืมห้า
เออให้พ่อกินข้าวไปนั่งอีพ่อให้ยัง ป้าสิบอกเคยนั่งนี่
หนึ่งเจอที่ เจ็ด เจ็ดตา
อย่าเฮ็ด
เฮ้ยเฮ็ดหนาสมุกจะถั่วเอ็นถั่วแก้วเพชร
ห้องนี้กับแกะห้อง
น้ำเสียงรถใหญ่นะ หัด เสียงรถใหญ่เบิ่ง
บึ้ม
เออไปเบิ่งรถ
ใช้ อุ้ยตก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 
บึ้ม บึ้มโจ
อืมไปเบิ่งรถไปเบิ่งรถ
อืมตกเฮ้ยมันแซ่บแล้วเจอไพ่มันดูๆมาเนี่ยเดี๋ยวทำเบิ่ง
บึ้ม บึ้ม
ความดูเอาเลยไพ่มันเห็นบ่ เขาชอบเขาชอบสกาแบบ เนี่ยเนี่ย เดินไปแล้วนั่นด้านนั่นน่ะ อืมเห็นป่ะ อืม
เห็น
อืม
ให้จุดให้บ่
อืมอืมหายดุดหายดุด
จุดให้จุดบ่
เออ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 
เห็นบ่
เอาไปเห็นดัก
คุณคุณบ่
อืม
อืมอืม เบิ่งโลดกับพอไข่มึงน่ะ ฐานเบานำ
นะคิดเราไปเบิ่งทางเนาะ
บุดแล้ว
เดี๋ยวจากก็เบิ่งเนาะ เนาะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปก็เบิ่งอยู่เพื่อนมันโล
มันแล้ว
อืม
ไปโลด
บึงลุด
โอ้ยมันขึ้นอยู่รถจกอยู่เทียงพันบังคับบ่มาเบิ่ง
บึงลุก
ออกมันอยู่ในหัวครัวเนี่ยไปจกน้องเขา
เห็น ยกเห็นผู้บ่
อยู่เทียงพันบังคับเห็นบ่
เห็นบ่ เห็นบ่
เห็นหยัง
ยก
อืมบ่เห็น
คน
บังคับเห็นบ่
เออ
เห็นอยู่ไส
โห โห
ของกับเพื่อนแล้ว เอา
กินผัก
อยากกินผักมาสิเอาให้นี่
อืมกินแล้ว
ให้บ่
เออ อืม บ่จักอ้าวแซ่บบ่
ฮะ
เขาไปจกน้องไปงานมาของเขา
อย่าเฮ็ดมันสิเวียนหัว
อืม
บึง
เออจะนำไปเบิ่งรถจกลื่น
บึง ยก
เออ
นา
น้องจก
หญ้านั่นแหละฮู้อยู่หญ้า
อืม
หากเว้าอยู่บ่หยุดบ่ยาอือ
นา นา นา
อืม
อืม
แกนาแกบ่
เออยากแก้ให้แล้ว เลยไหน
อืม อืมอืม
ฮู้อยู่หากอันเว้าบ่หยุดบ่ยานะ
ดัง อืม
หญ้าแก่ไผ
แกเฮา
โอ้ สินอนบ่น้ำยาแก่น่ะ
อืมอืมกินผัก
หึ
หลังเฮียนแล้วเฮ้ย
บังคับสินอนบ่น้ำยาแก่น่ะ
อ่ะ
โอ้ คือสิดีแท้
เขาก็เยื่องมากับพ่อมันไปแล้วเอาไปฮะ
เขาเป็นเรื่อง
อืม
อืมอืมอืม ข้อยก็ก้อยมันป่วย
ฝนตกมันออกอยู่แล้วกระป๋อม
เขา เขา
หืม
หากินกัน
กินกับหยัง
นี่
เจียงหยัง เนาะ
จุด
เจียงหยังเมื่อกี้
ที่
เจียงหยัง
โดด
ไผเอิบนะ ไผเอิบ
ให้
โอ้
โอ้ย
มันแม่นบ่
มินวอ
บ่แม่นหญ้าบ่
นากิน
ฮะ
ใช้หยาติงนะ
ใช่หยัง
นา ฮะ
ใช้หยาติงนะ
หู ปัด
บ้านหยัง
บ้านหยัง
ปัด หู
บ้านหยัง
ปัดหู
บ้านหยังบ้านพูนน่ะ มันม่วงบ่
วง
หืม
ปัดวง
มันม่วงพู
เออ
หยาติงอยู่บ้านม่วงพู บ่
อืม
เห็นหยังกันหยาติงนะ ฮะ
อืม
เห็นหยังกันหยาติง
อืมอืม
ตอนนั้นแม่จันมาคันว่าคนลกคันมันจะบ่เป็นหัวเออหาไม่ว่า
น่ะ อื มมา
จันก็มาไปถึงนะ
บ่ ทำเห็นหยังกันหยาติงนะ ฮะ ที่ทอนหยาติงบ่
อืม
บ่
เอา ในเอา ใน
อืม
เอาหน่อยหน่อย อืม
ไอ้กินละมื้อมันหนาวนะ บ่เมื่อบ่ หน่อย บ่ได้นอนนำได้
นอน
นอนน้ำไผนอนน้ำยาแก่บ่
แก่
มามาขอสิให้หลังมือ
กินผัก
อืม
นี่น้อยก็จะกินผัก ยิบให้กินแน่
กินไง
เออ
เบียดนี่
เออ
ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
เขาว่าโอผัด บายบาย
สบายดี
ไป